โอเคครับผมวันนี้ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะผม วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยโบอีกเช่นเคยนะคนวันนี้เราก็จะไปอ่า ขับรถเล่นที่เขื่อนมันจานะทุกคน ไหวหรือเปล่าน้อง ไปแล้วจ้า ไปแล้วไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า โอเคครับผมวันนี้ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะผม วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยโบอีกเช่นเคยนะคนวันนี้เราก็จะไปอ่า ขับรถเล่นที่เขื่อนมันจานะทุกคน ออกว่าวะ น้ำมันเครื่องเออไม่น้ำมันเครื่อง น้ำมันน้ำมันไหลออกโคตรเยอะเลยเมื่อกี้ทุกคน รอดปะเนาะ แต่ว่าขี่มาน้ำมันหมดว่ะทุกคน วันนี้เราก็จะไปขับรถเล่นเขื่อนมันจานะคน ไปสองคนเนี่ยครับ เดี๋ยวขับให้น้ำมันมันเข้าที่ก่อนนะทุกคน เครื่องยังไม่ร้อนเลย เนี่ยทุกคนบรรยากาศโคตรได้ครับ เราก็ลงชิปไล่ไล่โซนิคคันนี้แล้วทุกคนแต่ว่า ยังยังไม่ได้เปลี่ยนสเตอร์นะทุกคนว่าจะหาสเตอร์ ใส่ประมาณสามสองขับดูอยู่ทุกคนแต่ว่า ตอนนี้ใส่เป็นยี่สิบเจ็ดอ่ะทุกคนโอ้โห โคตรห้าวอะครับเออคาบูใส่ยี่สิบเจ็ด แต่ว่ามันก็วิ่งได้นะทุกคนแต่ว่าเกียร์สี่เกียร์สี่เออเกียร์ห้าดิเกียร์ห้ามัน ตื้อๆไงไม่รู้อ่ะทุกคน เดี๋ยวผมตัดไปตรงที่ใกล้จะถึงแล้วกันนะคนไป ไหวหรือเปล่าน้อง ไปแล้วจ้า ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า อ่าฮ่าฮ่า เกียร์สี่ไม่เทอร์โบ เกียร์สี่ไม่ไหลเลยอ่ะ โอ้ ฝ่าไปซ้ายเออเออเออ ทุกคน ตอนเรา test อยู่บ้านรถเราวิ่งดีกว่านี้นะทุกคนแต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นกับหัวเทียนนะทุกคน หัวเทียนตอนล้างรถผมเปลี่ยนออกไงทุกคน ก็เลยได้ใส่เป็นหัวเทียนนี้แต่ว่าตอนนั้นตอนนั้นเราใส่เป็น หัวเทียนแบบ อ้าวสาว ตอนนั้นเราใส่เป็นหัวเทียนซื้อใหม่ไงทุกคนเออเป็นหัวเทียนใหม่ๆเลยเกียบๆเนียนๆแต่ว่าตอนนี้เราใส่เป็นหัวเทียนอ่ะ หัวเทียนเก่าติดรถตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะทุกคนเออ ว่าจะจอดซื้อหัวเทียนอยู่แต่ว่าก็ก็ลืมอีกแล้วเช่นเคยเออ เพราะฉะนั้นเราก็หมอบอย่างนี้ทุกคนเออมันก็มันอยู่แต่ว่ารถเรา ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่วะทุกคน แต่ว่าตอน test อยู่บ้านนี้โอ้โหโคตรวิ่งเลยเฮีย แดกเขาเป็นทุ่งอ่ะ แต่พอมาขับไปไปทริปแบบนี้ โคตรอืดอะครับโอ้รถเยอะมากโอ้ป๊อลมโคตรแห้งอ่ะ ให้คนดอ ตัดฉาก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 ก็แล้วนะคนไปเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปชิป ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า อะไรเนี่ยอย่ามาห้าวอย่ามาห้าวไอ้หนู <laughs> โอ้อะไรวะเกียร์ห้าเราไม่ไปเลยว่ะ เอ้ยเกียร์หาอะไรเกียร์สี่ว่ะ วิ่งสามเกียร์พอเออไม่ใช่สามเกียร์สี่เกียร์ ขนาดรถเรามันยังวิ่งไม่ได้ทุกคน น่าจะเป็นที่หัวเทียนคักๆหรอผมว่าเนี่ย แล้วคนเดินทางต่อเลย น้ำมันโคตรเปลืองอะครับเติมหาสิบบาทหอดใส่บุเนี่ย แล้วทุกคนเราก็จะขับรถไปอีกเรื่อยๆประมาณอีกประมาณตอนนี้ประมาณอีก อีกสิบเก้าเอ้ยประมาณอีกสิบสามโลแล้วคนแล้วตัดไปถึงใกล้จนใกล้จะถึงเลยทุกคนไป อย่างน้ำมันเบิดอยู่ดิ อ่ะ เดี๋ยวได้เดินหน้าไปอีกด้วยมึงเทสเทสโป๊กชิปกัน ไปแล้ว โอ้ <laughs> ขนาดรถเรามันวิ่งยังไม่ได้นะทุกคนนะ วันนั้นที่เราไปเทสมันวิ่งได้กว่านี้อีกผมดูจาก ผมขับดูแล้วว่ามันวิ่งมันวิ่งกว่าเดิมอีกอะ แต่ว่าอันนี้มันไม่วิ่งอ่ะทุกคนน่าจะเป็นที่หัวเทียนแหละ หัวเทียนคักๆเออไม่ต้องสืบ ไฟแดงไฟเขียวตอนไหนเนาะบาเนี่ย ร้อนตำรวจด้วยเนี่ย เอ้า เดี๋ยวเจ๊ฉิงฉิงนิดนึงฉิงนิดนึงบรรยากาศโคตรสุดอะครับ ดูเด็ทุกคน บรรยากาศโคตรได้ถนนก็สวยตอนนี้เขาจะน่าทำเป็นสี่เลนนะทุกคนเออ สี่เลนน่าจะสวยกว่านี้อ่าทุกคนแค่นี้ก็สวยแล้วเนาะเออมันดูเป็นถนนโล่งๆไงไม่รู้อ่ะทุกคน ใกล้ถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวตัดไปตรงนี้ถึงแล้วกันเลย โอ้ดับดับดับ ฮ่าของขวัญ อ๋อถึงเราโคตรสวยว่ะทุกคน จอดก็ไม่ได้ จอดกัน เออโอ้ดับ
เขาบอกว่าให้ขออยู่ใส่
ฮะ เพื่อก่อน จาก <laughs> อ๋อสุภจาเนาะอ๋อ ฮะ ยังกันน้อง ฮะ ไม่ได้ยินดอก ยังกันนะน้อง ไม่ถึกตายเนี่ยได้บ่ป่า
ผมผมเดี๋ยวหน้าว่าไง
เดี๋ยว ถ่ายถ่ายถ่าย ท่านได้แต่ เคยได้ปลาไงเถียวบ่ เพราะเป็นตัวอย่างนะวะนาง นั่นเนาะ โอ้ยอย่าว่าเลยเว้ย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงเอ่อ
ก็โอเคครับทุกคน
ตอนหัวหัวกู วันนี้เราก็ดันไกลมาจากภูทับเบิก
แล้วก็ มาสองคนครับ มาโคตรไกลครับบรรยากาศโคตรได้ครับ
ใช่ มีหามาออกคลิปด้วยเนี่ย
นี่ครับเด็กเอฟ
เอออันนี้อันนี้คือ
ซี ครับ
เอฟ ซี ตัวตัวยง
ครับ เอฟ ซี ครับ
เนี่ยเอา แรงแรงบอทายแรงบอถามดู
แดงครับแดงครับ
แล้วมาหาเรา
เนี่ย สูบยาเพราะว่ามันโคตรโหด
ผมมาสูบครับผมมาสูบ
อ่า
เขาเขาสองคน
อันนี้อันนี้มาสองคันนะครับผม
โคตรแบบ ของคิดเขาคิดว่าซุ่มเกียงขอจะมาหลาย
บอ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 ค่อยคิดมาหาเด็กก็คือ
ๆว้า
โคตรสุดอะครับดันไกล
คนเลี้ยงครับโอ้โคตรได้เนาะตัวนี้กะ
เวฟโดนแดกเป็นทุ่งอะ
แต่เราจะเตือนหน่อยได้เนี่ยอ๋อใจ
ขนาดขนาด ขนาดรถยังวิ่งไม่ได้นะเนี่ย แล้วชมบรรยากาศดูเลยทุกคนโคตรสวย บ้านบ้านกูว่าคือว่ามีแบบนี้นะวะ
อ๋อบรรยากาศยังแห้งมา
<laughs> ครับผม โอเคครับทุกคน เราก็นั่งเล่นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ต่อจากนี้เราก็จะกลับบ้านกันเลยนะทุกคนนี่
บอกจังไหน
ขากลับเราก็จะไม่ได้ถ่ายคลิปนะทุกคน เราก็จะรีบกลับเลยเพราะว่าจะค่ำแล้ว
ตายมาผมนะ
จากนี้ไปบ้านเราก็หลายโลอยู่ มันวะ
แม่ครับ
มีบ่พอดู
มีบ่มีบ่มีบ่
<laughs>
มีบ่มีบ่มีบ่
แล้วคนจีนนะเอ้ยถึกตบแล้วคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ช่องยังน้อง
ช่างเสี่ยโบนะครับผม
เฮ้ยไปทุกคน